ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ข้าพเจ้า นายพงษ์พัฒน์ แก้วสมบูรณ์ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2565 ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดไร่ขิงสุทธานุทิศ จังหวัดนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/5 ครูเวรประจำวันศุกร์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาต่างๆ ดังนี้ รายวิชาคณิตศาสตร์ 5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาประวัติศาสตร์ 5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมแนะแนวจริยธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/5 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมชุมนุมสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยมีชั่วโมงปฏิบัติการสอนทั้งสิ้น 21 คาบต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 งานปกครองสายชั้น งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสายชั้น ปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษดังนี้ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้ารักษาวินัยทั้งที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ รักษาและเสริมสร้างวินัยในหน้าที่ราชการ เป็นผู้มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์สุจริต และแต่งกายถูกต้องตามกาลเทศะ โดยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีศรัทธาและปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมที่ดีงาม เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน และวัฒนธรรมของชาติ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระพรชัยมงคล และให้ความสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยการอบรมผู้เรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในทุกสัปดาห์ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และความก้าวหน้าทางวิชาชีพด้านต่างๆ ด้วยการเข้ารับการอบรม สัมมนา ประชุมวิชาการดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไข เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามเกณฑ์ว.PA เข้าอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ห้องเรียนอาชีพ ทวิศึกษา หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการทัศน์ทางวิชาการและวิชาชีพทางการศึกษา เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 หัวข้อ Academy of Thailand Teacher และหัวข้อทักษะสำคัญในยุค Barney World ข้าพเจ้าได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เช่น การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ปลูกฝังให้ผู้เรียนได้รู้จักใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง มีสติพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยสามารถคิดและกระทำบนพื้นฐานของความมีเหตุผล เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม จัดทำฐานการเรียนรู้ โมเดลประหยัดปลูกผักในขวด ตลอดจนยึดหลักการดำเนินชีวิตด้วยทางสายกลาง ใช้หลักความมีเหตุผล พอประมาณ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ในด้านความรู้และการปฏิบัติหน้าที่ หรืองานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเป็นวิทยากรกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ณ โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา และได้ออกแบบชิ้นงานจากเศษวัสดุเหลือใช้ภายในครัวเรือน เข้าร่วมกิจกรรมประกวดชุดรีไซเคิล วันแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ และวันเยาวชนแห่งชาติ ณ วัดงิ้วราย จังหวัดนครปฐม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน โดยการนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ มาถ่ายทอดและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ สมรรถนะที่สำคัญ และเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน เช่น การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้กล้าแสดงออก สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนในชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีความภูมิใจ ความรัก และศรัทธาในวิชาชีพครู โดยข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมองค์กรวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับเพื่อนร่วมงานทั้งภายในและภายนอก มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ และประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์วิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและคนในสังคม ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชมเชย มีผลการคัดเลือกผลงานปฏิบัติการที่เป็นเลิศ Best Practice การวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสาระการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้เพื่อจัดทำหลักสูตรรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร และมีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงไปในแผนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องตามตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ สู่การรายงานผลคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และส่งเสริมผู้เรียนให้เก่งดีมีสุข ข้าพเจ้าได้มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ เน้นผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รวมไปถึงการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนได้ตรงจุด ตลอดจนให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยบันทึกข้อมูลในแบบบันทึกข้อมูลรายบุคคล การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และข้าพเจ้าได้มีการสอดแทรกการอบรมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ผ่านกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนวจริยธรรม เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะความรู้ สมรรถนะที่สำคัญ ตลอดจนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม เช่น เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดอบรมขึ้น รวมไปถึงเข้าร่วมอบรม พัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูวิถีใหม่ ใส่ใจสุขภาพ ข้าพเจ้าเห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม เพราะการทำงานเป็นทีมนั้นเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรภายในองค์กรทุกคน ที่จะทำให้งานบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องยึดหลักความสามัคคี ถ้อยทีถ้อยอาศัย และการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ช่วยกันลงมือปฏิบัติเพื่อให้บรรลุงานเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และนำไปสู่การพัฒนาทีมงาน โดยมีการเข้าร่วมประชุม ประเมินผล สรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อหาข้อผิดพลาดและปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาแก้ไข และปฏิบัติงานในครั้งถัดไป การมีจิตอาสาร่วมงานประจำปีงานวัดไร่ขิงพระอารามหลวง งานวันลอยกระทง ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความสะดวก และเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน การเลือกใช้สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัด และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว มุ่งเน้นการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยการวัดผลและประเมินผลในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Form Quizizz ทำให้นักเรียนติดตามผลการเรียนได้อย่างรวดเร็ว สรุปผลที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลแห่งปูชนียบุคคลแห่งชาติ ประจำปี 2566 สาขาข้าราชการผู้เป็นแบบอย่างที่ดีของสมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกและสัมภาษณ์ตัวอย่างสุจริตโมเดล โครงการส่งเสริมบ้านเมืองสุจริตโดยรัฐสภา ข้าพเจ้าได้รับเกียรติบัตรปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2566 ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน เด็กชายเจษฎาสกุลเต็ม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับกลุ่มโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมประกวดโครงงานประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 11 ระดับกลุ่มโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 เด็กชายเจษฎากร สกุลเต็ม เข้าร่วมโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2566 เด็กชายธนพัฒน์ นาคพงศ์ ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ตำแหน่งเลขาประชาสัมพันธ์ ผลที่เกิดกับโรงเรียน จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติหน้าที่พิเศษต่างๆ ตลอดจนงานสนับสนุนการศึกษา การบริการ และการมีจิตสาธารณะ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและโรงเรียน จัดกิจกรรมงานส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน เพื่อเป็นการปลูกฝังวิถีประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกับกิจกรรมที่นำหลักปฏิบัติตามวิถีประชาธิปไตย ไปใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักบทบาทและหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี สภานักเรียนเปรียบเสมือนเวทีสำหรับฝึกนักเรียนให้เป็นนักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อันจะส่งผลต่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับหลักศีลห้า พร้อมก้าวสู่ความเป็นสากล เป็นกลไกที่สำคัญจะช่วยพัฒนาโรงเรียนไปตามกระบวนการยุติธรรม เป็นกิจกรรมปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย สุดท้ายนี้ ผู้เข้ารับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติสำหรับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อการปฏิบัติงาน ขอขอบพระคุณครับ